ขอให้ได้ให้รวยรวยรวยแล้วก็รวยอีกมีเงินมีทองไหลมาเทมา
อืม
สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สามตัวบนสองตัวล่าง สาธุ เลขที่ปู่เขียนไว้วันนั้นก็น่าจะ กลัวมาเบิ้ล กลัวมันมาอย่างนั้น
อืม อะไรให้ลูกศิษย์เขาก็เอาไปซื้อแหละปู่เอ้ย ผิดมาเขาก็โทษแต่ปู่แหละไม่ได้โทษผมเท่าไหร่
เออเนาะ <laughs>
<laughs> ผิดมาเขาไม่ได้โทษตัวเขาซื้อนะโทษปู่ <laughs> บอกเขาผิด
ไม่บอกก็ได้นะ
มาอีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เดินทางมาที่สำนักปู่คำแสนนะครับ สวัสดีครับวันนี้น้องกรณ์กำลังแต่งตัวหล่อนะ นี่แต่งตัวหล่อเดียวนะครับ แต่งตัว <laughs> อะไรครับ วันนี้นะครับก็มาหาปู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะเขาฝากอะไรมาก็ไม่รู้ จากนครปฐมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ คุณอ้อยนะครับ คุณอ้อย สามพราน อ้อยสามพรานครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อุ้ย มีคนมาส่งของก่อนเราแล้ว อันนี้เราไม่ต้องส่ง <laughs> เฮ้ยของเขามีของแล้วเราไม่ต้องส่งของเรา
มันมีของด้วยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> โอ้ยมีแต่ของแท้เอา
โอ้
นะครับอันนี้ปู่กำลังแกะของใครไม่รู้
อันนี้ของคุณอังสุมา
นะครับ อุด อุ้ย หนักแต่นู่นไม่ใช่ของอันนี้
อันนี้อะไร
ตกมาทางคุมทรัพย์พญานาคนะ
ของซื้อเมื่อวานมาฝาก
โอ้ซื้อตั้งแต่เมื่อวานนี่นะ
แต่อันนี้ผมว่าเขาประเคนเหล้าขาว
ที่รอ
ทำไมวะ
นครปฐมน่าจะเป็นหมากมั้งนี่
โอ้จะเป็นหมากภูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ไหม
อ่ะ
น่าจะหมากภู
เอาภูลุ้นก่อน
เดี๋ยว
แน่มีการ
ลุ้นก่อนกันนะฮะ
ลุ้นของขุมทรัพย์พญานาคก่อนนะครับ
ลุ้นด้วย
เจ้าของไม่กล้าเกะเลยนะเนี่ย
อ๋อ
กลัว ก็ส่งโควิดมาให้
นี่
กล้าเกะ
นะเดี๋ยวกำลังแกะอยู่นะ
กำลังเกะอยู่ครับคุณผู้ชม
ขอ งฝากจากช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
ดูว่ามีอะไรนะ
มาจากจังหวัดอะไรเนี่ย
อะไรบางคอแหลม
บางคอแหลม
กทม
อ๋อบางคอแหลมกทม เป็นอะไร
กรุงเทพ
กรุงเทพ
ไม่รู้
นะ
จะคิดพันยังไม่ดูเลยนะครับนี่
นี่ แกะไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห
โอ้โอ้โอ้
ใช้เครื่องรางของขลังหรือเปล่า
คืออะไรนะปูนะ เว้ย คืออะไร
กระดิ่งนะ
ฮะ
กระดิ่งเหรอโอ้
อ๋อ
กระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง นะครับกระดิ่งนี่นะ
นี่กระดิ่ง
ที่ปูต้องการใช่ไหมเนี่ย
ครับ
พอดีเลยแขวนวิหาร
มากี่อันปู
ปูนับดูสิมากี่อัน
ฮะ โอ้สวยมาก ทำไมมันหลุดอย่างเงี้ย
เขายังไม่ นี่ไง
อ๋อหรือคนละข้าง
อ๋อคนละข้าง
อ๋
ข้างผิด
อ๋อ
อ
นะครับ
โอ
เป็นกระดิ่งที่
้
เป็นโอ้
มีน้ำเต้าด้วย
สงสัยมีลายชุดหรือปูเนี่ยกี่ชุดเนี่ย
โอ้พอดีเลยได้แขวนวิหารปู
มี 10น่าจะ10ชุดมั้ง
ปูนับดูกี่กล่องไหม
หนึ่ง
8กล่อง 8 กล่อง ไม่ต้องนับแล้วปู่นับรู้แล้ว8 กล่อง
เก้า
9อ่ะ
นี่ไงเก้าอะไร
โอ้ 9
ไม่ใช่ใส่ซองมาด้วยบอกข้างล่างเนี่ย
ฮะ เอ๊ะ
เหมือนกันหมดไหม
9 กล่อง
เหมือนกันปูไม่
เก้ากล่อง
9 กล่อง
เก้ากล่อง
เหมือนกันหมดสาธุ
นะครับก็ สาธุสาธุนะครับอนุโมทนาสาธุกับ
ให้ร่ำรวยมีเชื่อมีเสียงโด่งดัง ทำอะไรก็ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ พอดีได้แขวนวิหารหลังนี้
นะครับ ได้แขวนวิหารแล้วก็ที่ นั่นก็มีอยู่บ้างแต่ว่ามันหมดมันไม่พอแล้ว อันนี้ก็เอามาแขวนวิหารฝั่งนี้
มันไม่พอแต่จะแข วนให้รอบอยู่นี่
ก็อนุโมทนาบุญด้วยอันนี้หมากซึ่งใส่จะเหลืองหมดแล้วมั้ง
ตั้งแต่วันไหนก็ไม่รู้
ไอ้ที่เหลืองเนี่ยพวกกองเหลืองเนี่ย
ใบกระท่อม
อ๋อ
ช่วงนี้กำลังฮิตใบกระท่อม
ลองล้าง40
อ๋อ
โอ้ยใบตอง
โอ้
มีพลูด้วย
ใบพลู
ใบพล
รู้อ๋อ
ู
โอ้สาธุ
สาธุสาธุ
จะว่าแต่เราใบตองเนาะ
ของมากของมาก เอาใบตองห่อมันจะอันนี้
ไม่นึกว่าใบกระท่อมไงช่วงนี้ก็กำลังฮิตใบกระท่อม
ไม่พูดถึงใบแล้วไป
นึกว่าแอบสั่ง แอบสั่งใบกระท่อม
สั่งมาจากไหนจากภาคใต้ป่ะ
อันนี้ส่งมาจาก
อันนี้เขา
นครปฐม
อ๋อนครพนมโอ้นครปฐม
นครปฐมก็มีทั้งหมากมีทั้งพลู
คุณอะไรเอ่ยคุณ
มีทั้งหมากทั้งพลู
หมดพอดีเลย
พลูหมด
พลูหมดพอดีก็หมดพอดีเลยก็ได้ มาแล้วนะครับ ก็ให้ฉันยังสบายใจข้าวไม่ต้องกินนะ
ให้ปูปีปูเขียวมาก่อนนะครับ
ให้เคี่ยวหมากก่อน
ก็มาถามแนวทางตัวเลขปูแล้วตอนนี้
ร อแอดประวัติบอกว่าจะเอาพลูมาให้เนี่ย
อ๋อ
ก็เอามาให้แล้วไง
ก่อนเที่ยงครับ
เอาก็นี่ก่อนเที่ยงไง
นี่กี่โมงแล้วนี่ก่อนบอกก่อนเที่ยง
ออกมาก่อนเที่ยงถึงนี่ตอนบ่าย
ตอนเที่ยงยังอาบบอกอาบน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะ
เอาก็บ้านไกลต้องเข้าใจบ้างไม่ใช่แถวๆนี้
สบาย
นี่
นะครับเดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวรอชมตอนต่อไป นี้ ชื่อของคนที่ฝากกระดิ่งมากับ ช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับของพิทิศพันธ์นะครับก็เป็นกระดิ่งนะครับเป็นกระดิ่ง จำนวนทั้งหมด9ชุดนะครับเนี่ยนะครับก็ อนุโมทนาสาธุกับเขาด้วยนะครับ
สาธุ
สวยมากเลยปู่สวย
สาธุขอให้โด่งให้ดังเหมือนเสียงระฆังขอให้งดให้งามเหมือนระฆังอันนี้นะครับ
สวยสวย
นะครับ
ใส่วิหาร
อันนี้ยังไม่ได้แขวนเลยยังสวยขนาดนี้
ใส่วิหารดังหวังเสาวิหารนี่เนาะ
ต้องแป้งต้องแป้ง
โอ้โหดังเลยปู่
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากอันนี้พี่ทิศพันธ์เข้ามาด้วยเขาเตรียมปากกามาด้วยนะปู่
เตรียมมาด้วย
นี่เขาเตรียมปากกาเตรียมกระดาษมาด้วยพี่ทิศพันธ์นะไม่ใช่ผมนะทิศพันธ์นะ
เตรียมพร้อมปู่ พี่ ติดผ่านช่องคุณทรัพย์ไปนั่งปู่
ที่ช่องคุมทรัพย์
คุณพี่เขาก็ จะได้
เขารอเอาเลขไปเสี่ยง
ไปเสี่ยงพอส่งของมาถึงปู่แล้ว
รอเอาเลขไป
เลขมงคลวันนี้ จะเป็นตัวไหนครับคุณผู้ชมนะเลขมงคล
มี
ปู่น่าจะมีเลขมงคลมาแล้วนะครับแต่ว่า อาจจะยังไม่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ผมไม่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย
เพิ่งวันที่29เหรอ
ถึง 29
9 อ๋อเอาเลขมงคลก่อนวันนี้
อืมเก้า อืม
เอาเลขมงคลก่อน
เลขมงคลเลขยังไงเลขมงคล
เลข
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 มงคล
อะไรเลข
ฮานอย
เลขมงคลนะปู่ เอาน้อยไม่เอาเอาเลขมงคล
โอ้ยนี่ไงเลขมงคล40
ครับเอาเลขมงคลปู่
40 24ด้วยนะมี24ขวด
ปู่
โอ้ยนี่นะครับ
แต่หลักเก้านี่น่าจะมาเลยนะเก้ากล่อง
วันนี้กินพลูไป
โอ้ออกมาจริง
กะว่าน่าจะเมานะ กินพลูไปน่าจะเมานะ
ขายเข้ามา
ก็เล่นเอากอง 40ใจมา
อ๋อ เอาไป
ก็เล่นเอากอง40 ใจมา
เออแล้วเอากล่อง40มาให้เลยอืม
อ๋อเล่นใส่กล่อง40โอ้โห
วันนี้เมาเต็มที่เมาคนเดียว อ่ะให้คิดก่อนให้ใช้สมาธินิดนึง
จะให้เลขอะไรเนาะ
เลขอะไรเนาะคนฝากกระดิ่ง
อืม
เลขมงคลคนฝากกระดิ่ง
มาเขียน หลังกระดิ่งยังเข้าไป
9 ครับ
ฝากกระดิ่งมา
ฝากมาเก้าด้วยนะ
ฝากมา 9ด้วยนะ
ฝากมา 9
อืม
ปู่หลัก 9
แล้วกูก็ชอบเก้าด้วยเนาะ
อ๋อปู่ก็ชอบ9ด้วย
อืม
โอ้
ชอบเก้าด้วย ที่ปู่เขียนไว้วันนั้นก็น่าจะ
น่าจะเลขตัวนั้นนะ
อืม
น่าจะเลขตัวนั้นเลขอะไรเลข5
อืม แต่ว่ากลัวมัน
579
กลัวมาเบิ้ล
รวมมาเบิ้ลอีก
เออ
ปูฟันอีกแล้วบอก
กลัวมาเบิ้ล รอบนี้
ปูฟันนี่แล้วบอก
อืม ก็35ยังอยู่กลัวมันมาแบบ335หรือ355อย่างนี้นะ อืมกลัวมันมาอย่างนั้น หรือไม่ก็เป็นเลขเขาเรียกอะไรนะ เลขหนีบอ่ะ35 35 3
เล
5 3 5อย่างนี้นะ
ขหนีบ
อืมเลขหนีบ
353 979อะไรเงี้ย
อืมกลัวมันมาอย่างนั้น
957 95 959อย่างนี้
อืม
อ๋อกลัวมาแบบตัวหาม
กลัวมาเลขหาม
หามนะครับ
อืม
เขียนอะไรให้ลูกศิษย์เขาก็เอาไปซื้อแหละปู่เอ้ย
อืม
ผิดมาเขาก็โทษแต่ปู่แหละไม่ได้โทษผมเท่าไหร่
เออเนาะ <laughs> อืม
<laughs> ผิดมาเขาไม่ได้โทษตัวเขาซื้อนะโทษปู่
อืม
บอกเขาผิด
ไม่บอกก็ได้นะ
ไม่บอกก็ได้ว่าผิด
อืม ไม่บอกผิดไม่ต้อง
อย่างงอน งอน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเขียนให้แน่
เอาอันนี้ให้อันนี้แล้วกันเนาะ
อืม
อืม
เลขมงคลนะคุณ เลขมงคลปูก่อนนะครับตอนนี้
อืม
อยู่31
อืม นี่เลขอะไรเนี่ยมันเลข7
เลขไทยครับเนี่ย เลขไทยก็คือหมายถึงว่า
ไอ้
เลขรัฐบาล
ถ้าเขียนตัวงี้พวกเมืองนงเมืองนอกดูไม่รู้เรื่องนะพวกฝรั่งดูไม่รู้เรื่องนะ
ไม่เป็นไร
อืม อืม
แถมให้อีกตัวหนึ่ง
แถมให้อีกตัวหนึ่ง
แถมให้ตัวหนึ่ง
อืม
พอชอบ9 <laughs> แต่แถมอะไรเนี่ย
หืม อืม
นะ รอลุ้นกันว่าจะแถมเลขอะไร
แถมตัวไหนนะครับ
<chuckles>
บางคนก็จะเอาเลขแถมนี่แหละ
อืม
นะ
<laughs> บางคนก็จะขอเลขซื้อเลขแถมนี่แหละ
เพราะเลขนี้ได้กันไปหลายคนแล้วเหลือแต่เลขแถม
เอาเลยให้เลขแถมอ่ะ อืม
อ่ะ แค่นี้นะครับโอ้นะครับ
นี่ครับ
วันนี้นะครับ
ดูแบบชัดๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ดูกันไปเลยนะครับเขียนให้แค่นี้ จะเอาไปเยอะแค่นี้ก็ได้
ชอบแค่นี้อืม
ชอบแค่นี้ปูชอบแค่นี้
ไปถ้าจะเอาเยอะแค่นี้ก็เอาอีก
อืม
นี่ฮะ
<laughs> มันก็ยังมีเลขอันนั้นนะเลขอะไร เลข เสาแท่น
เลขอืมเลขเสาแท่นนะเป็นเลขชัด
เสาแท่นเสาแท่น
อืม
เสาแท่นเลขอะไรของปู่
เสาแท่นก็
หืม ก็มี35
อ๋อเลขเสาอ๋อ
35 กับ
อืมเลขเสา
35
579
อืม
35 กับ579
579
แล้วลูกศิษย์ก็คงไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแหละ
นะครับ ก็หลายคนก็คงไปซื้อไว้
อืม
เนาะก็แล้วแต่โชคเผื่อมันเข้า
579 อ๋อ
แล้วแต่โชคอืม
นู่นเข้านี่
แล้วแต่ดวงเนาะ
อันนั้นเป็นตัวที่ทำแท่นที่จะวาง
อืมเป็นตัวทำแท่นแต่ว่า
องค์
นี่คือเลขที่ กูมาก
ปูชอบมากใช่ไหมเนี่ย
อืม
ดูเขาชอบมากเขาขีดไว้
ขีดไว้
อ๋อ
โอ้ชอบมากข้างบน2อันนี้ก็แถม
ครับผม อันนั้นแถมนะชอบมากก็เอาไปดูเด้อ
คุณผู้ชมนะครับที่ขีดไว้ปูชอบมาก
ที่ขีดให้ แดงๆอ่ะ <laughs> ที่ขีด
วันที่ 31เนี่ยมีไหมปู่หรือว่าแค่นี้
ให้แดง
อืม
มีอีกไหมครับเนี่ยคือ
ๆมีถ้าจะเอาอีก
มีอะไรจะเอาอีกจะเอาอีกกี่ตัว
จะปล่อยแค่นี้ก่อน
จะเอาอีกกี่ตัว <chuckles> จะเขียนนะ
จะเขียนให้
เขียนให้จนพอใจจนบอกว่าพอแล้วแหละ
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับเลขเนี้ยได้ก็คืนวันที่ทำพิธี
เออ แต่อันนี้
ขาดไปแล้ว
ฉีกหัวออก
ชี้หัวออกอ๋อไม่เป็นไรหรอก
ฉีกหัวออกก็เหลือแต่ 17
เหลือแต่17
เพราะว่าฉีกหัวนี่ออกเพราะว่าเอาไปเขียน
35
เอาไป
เอาไปเขียน
เขียน
ไว้ข้างบนที่นอนไง
ที่เรา
แล้วมันฝัน
มันฝันอ๋อ
อ่า
ฝันว่า มีการทำบุญอยู่ที่นี่ใหญ่เยอะคนเยอะมากมีการเลี้ยงเพลพระมีอะไรด้วยวันนั้นคนมาเยอะแยะเลย
ครับ อืม อ่า
ไม่รู้มาจากที่ไหนทั่วสารทิศเลย มาเยอะแยะมากเลย
อ่า
ก็ว่าน่าจะเป็นฝันดี
ครับ
อ่า
แล้วมีการทำบุญด้วย
อืม
แล้วก็เห็นนักการเมืองหลายๆท่านมาตามหาด้วยอย่างนี้ในฝันนะ
อ่า
อืม
บอกว่าตามหามานานแล้วเพิ่ง
ครับ
อืม
เห็น
อืม
ไม่บอกชื่อว่าใคร
อืม
ครับ
อืม
เอาคนที่ อยู่ในวงการการเมือง
ใช่เขาบอกว่าตามหาปู่มานานแล้วเห็นแต่คนพูดว่า พูดถึงตลอดอย่างนี้เขาก็เลยมาเจอตัวจริง
ครับ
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 แล้วก็วันนั้นมีการทำบุญใหญ่มีคนมีพระมีอะไรเยอะแยะเลยมีการเลี้ยงอาหาร
อ่า
ครับ
อ่า
มีทั้งช้างก็มา
อ่า
ช้างมาแล้วปู่ก็ได้พูดกับช้างด้วยวันนั้นหรือจะมีคนเอา ช้างมาให้หรือเปล่า <laughs> ช้างก็เลขนี้แหละนี่
อ๋อ
อันนี้ก็เลขช้างใช่ไหมครับผม
เลขนี้เลขช้างเหรออ๋อก็เลยตีเป็นนี้เนาะ
อันนี้เลขช้างเลขช้าง35
35
3
ตำไรกับใบ
กำไรใบอ๋อ
เอ อ
ช้างห้า
ช้างห้ากำไรใบ
อืม ช้างห้าตำไรใบ
อ๋อองค์ปู
ช้างนะ
ช้างห้ากำไรใบยังไง
นะ ภาษาเขมรเขาเรียกตำไรตำไรแปลว่าใบ
ตำไร ตำไร ใบ
ใบเอา
เออคือสาม
ปรำมาจากไหนปู่35แล้วมาจากไหนห้า
ห้าก็ปู่จับไง
อ๋อ
เอานึกว่าจับเป็นเจ็ด
จับเจ็ดเลย
ก็มือก็ห้าไง
อ๋อมือห้า
ไม่ก็
ปูจับสองมือเลย
อยากได้เลขเยอะไงก็พูดได้เยอะ
ปูจะจับสองมือมือเดียว
ก็จับช้างไง
ครับ
อ๋อ
เรามือเราจับช้างกอดช้าง
ๆเออ
ครับ
มือเราจับช้าง
จับสองมือเคลื่อนแล้วบาน
มือก็ห้าช้างก็สาม
ห้าเนาะ
ห้า
นะ
สาม
นะครับแล้วแต่ไปตีแต่ว่าปูตีให้แบบนี้
ตีให้แบบนี้
ก็ใครจะไปตีอย่างอื่นก็ตีไป
เบียร์นะครับ
ช้างก็เลขสามไงตำไร
ครับ
กำไร
ก็ตามเขมรก็ว่าตำไรก็ใบ
อืม
ใบ
ใบ
ถ้าเป็นกระใบก็ใบเหมือนกันนะปูเนาะ
แต่ว่าช้างเป็นช้างตัวผู้มันก็ตีออกได้ช้างตัวผู้ตำไร
อืม
อืม
ใบ
กำไรใบ
ปรอปรำ
ปรับปรำ
ปรปรำอ๋อตัวผู้ห้า
อืม อ๋อตัวผู้กับห้าอ๋อ
ปรับปรำ
ตำไรใบปร
ตำไรชโม
กำไรใบ
ปรำ
นะ
กำไรชะโมนะปูตัว
ชโมก็ตาม
อืม
ห้า
แม่ยืนก็เฮาปรอหน่อยตำไรชโมก็
อืม นะครับ
ไม่ใช่โปรใบ
กระทาสามหา
อย่า
ก็เลยทา35
35ไม่ใช่โปรใบสไลบวนวะปุ๊
35
<laughs> อย่าคลั่ง
สไลก็สไลตั้งห้างให้หนอ
สไลอ๋อ
นะครับก็ขอบคุณปู่มากครับ
เพราะใบกระบาลนี่ไว้ตำไรก็เคยจากคลายทาโมโบเบิ้ล
โอ้ใครโมเบิลอ๋อ
คลายโม 55133คลายโมเป็นไง
ครับ
กลัวมา55กับ33
ก็ขอบคุณปู่ครับ
ก็เลยเอาให้รวยรวยรวยแล้วก็รวยอีกมีเงินมีทองไหลมาเทมา สำเร็จสำเร็จสำเร็จ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ ปังปังรวยๆ
ปังปังรวยรวย ถูกหวย3ตัวบน2ตัวล่าง สาธุ
ครับผมวันนี้ก็ได้เดินทางมาหาปู่นะครับก็เอาใบกระท่อมเอ้ยไม่ใช่นะ <laughs>
กัญชาด้วย
ใบพลูนะครับใบพลูนะครับ เอาใบพลูมานะครับใบพลูจาก
นี่ครูนี่ครู
นครปฐมนะครับ พลูแท้ๆนะครับไม่ใช่ใบกระท่อมนะครับ พลูแท้ๆนะครับ
ครู
เดี๋ยวหลายคนคิดว่าใบกระท่อม
ลูกศิษย์ที่อยู่ต่างประเทศก็บอกว่าเดี๋ยวถ้ามีได้โอกาสได้ไปเดี๋ยวจะไปปลูกพลูให้ปู่เห็นปู่ชอบเคี้ยวหมากจะไปปลูกหมากปลูกพลูให้
อ๋อ ก็ปลูกไว้หลายต้นแล้วแต่ยังไม
แต่มันยังไม่โต
่โตไม่ทันกิน
โตไม่ทันหรอก
นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามชมขอบคุณทุกคนที่เข้ามากด Subscribe ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับวันนี้ผมประวัติวันวินจาก Pnewssurin Thailand ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับวันนี้แล้วก็ปู่คำแสนอีกท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย